พี่ผมกลัวพี่
เฮ้ยใจเย็นผู้ เฮ้ยน้องกูกลัวนะทุกคนนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้ผู้ใจเย็น อย่ากลัวอย่ากลัวไอ้ผู้ตั้งสติไว้
พี่
ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ ใจเย็นผู้ใจเย็น
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
ฮะเออใจเย็นตั้งสติไว้ เฮ้ยมันมาทำอะไรกับหม้อ น่ากลัวอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้เฮ้ยไอ้ผู้อย่าลงไปไอ้ผู้
เร็ว
เฮ้ยผู้ เฮ้ยไอ้ผู้มันเป็นไรวะ น่าจะหนักเอาเรื่องเลยนะทุกคนผมว่าท่าไม่ดีแล้วนะทุกคนนะ ไอ้ผู้ ไอ้ผู้
กูไม่ใช่ผู้
เฮ้ย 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 ทุกคนเมื่อกี้ผมโดนบีบคอนะแล้วน้องผู้มันก็ได้คานลงไปแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่ใช่ไอ้ผู้นะ แต่ว่าผมเคยมาห้างประจำกับน้องผู้นะน้องผู้ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะ น้องผู้เข้าป่ากับผมบ่อยนะ จิตใจไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน หรือว่า น้องผู้ได้จับหม้อ เจ้าผีกะนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าอุ้ย อุ้ยโอ้โห เกือบโดนหัวเลย ผมไม่น่าให้น้องผู้มันจับหม้อเลยนะทุกคน แสดงว่ามันเมื่อกี้มันจับหม้อไปแล้วน่าจะเข้าตัวมันนะ เอาแล้วไง นี่ก็ จะเช้าแล้วนะทุกคน ตี 3ตี 4แล้ว ผมว่ามันน่าจะโดนสิ่งแล้ว อาการไม่ดีแล้ว
กูหิว เพราะมันเลว เอากูมาปล่อยไว้ที่นี่
ไอ้เจ้าตัวนั้นน่าจะ เข้าสิงไอ้พุนะ
เพราะกูหมดประโยชน์พวกมึงก็เอาไปทิ้ง
ผมว่าน่าจะไม่พอใจคนที่เลี้ยงแล้วเอาเข้ามาปล่อยนะทุกคน
กูจะฆ่าพวกมึง
เฮ้ย เฮ้ย แรงเยอะมากเลยนะ เอาแรงมาจากไหนวะ ปกติไอ้พุมันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ น่าจะโดนเข้าจริงๆแล้วนะ ก่อนที่จะมันเตลิดไปกว่านี้เดี๋ยวผมต้องลงไปช่วยมันนะ แต่ตอนเนี้ย มันก็ยังมืดอยู่เลยนะ มืดมากเลยนะทุกคนนะ แต่ก็เป็นห่วงมันเหมือนกันนะ มันอยู่ข้างล่างนี่ แต่เจ้าตัวนั้น อุ้ย เอาแล้วเกือบโดนหน้าเลย
พวกมึงมันเลว
ผมว่ามัน ไอ้ผีที่เข้าสิงไอ้พุมันน่าจะไม่พอใจไอ้คนที่เอามาปล่อย ไอ้คนที่เอามาปล่อยมันน่าจะแบบว่าเลี้ยงเขาไม่ไหวหรือเปล่านะ สงสัยเลี้ยงเขาไม่ไหวแล้วเอามาปล่อยเขาไม่พอใจนะ
มึงแน่จริงมึงลงมา
เอาแล้ว มันท้าให้ผมลงไปสู้กับมันนะทุกคนนะ
ถ้ามึงอยากได้น้องมึงคืน มึงลงมาสู้กับกู มึงเอามันออกจากร่างกูไป
โอเคทุกคน เมื่อกี้ แล้วผมก็จะลงไปช่วยน้องพุนะ ผมว่าไอตัวเมื่อกี้เนี่ย มันน่าจะเข้าสิงน้องพุเขาละ เพราะว่าน้องพุเนี่ยไปถือหม้อมันหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ปกติน้องพุไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ น่าจะช่วงนี้จิตอ่อนหรือเป็นปีชงของเขา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมก็ต้องลงไปช่วยน้องมันละ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ยอมออกจากร่างของน้องผมเลยนะ
มึงออกมา
มันท้าใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องลงไปละ มันท้าให้ผมลงไปเลยนะทุกคนนะ
กูบอกให้มึงลงมา
เดี๋ยวผมก็จะลงจากห้างแล้วนะทุกคน ต้องลงไปช่วยน้องพุแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ยอมออกจากตัวไอ้พุสักทีเลย เราต้องรีบลงไปช่วยมันอะ เก่งนักเหรอ เก่งนักใช่ไหม
มึงกล้าลงมา
ตัวนี้น่าจะ ผีเข้ามานะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามันออกยังไงนะ แค่มีดินปลุกเสก คาถาปลุกเสกไล่ พอระงับได้นะทุกคน แต่ผมไม่รู้มันจะเอาออกจากร่างมันยังไง หลับไปเลยนะ น้องมันหมดสติไปเลยนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเจ้าผีตัวนี้มันออกจากร่างไอ้ผู้ได้ไงนะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ห้างเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไงต่อดี จะอุ้มขึ้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องไว้ก่อนนะ จะเอาตัวมันมาพิงไว้กับต้นไม้ก่อน เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะทุกคนนะ ผมจะให้เอาตัวน้องมันพิงไว้กับต้นไม้ก่อน โอ้โหตัวหนัก ตัวหนักมากดึกแล้วด้วย เสียงอะไรแปลกๆนะ มาอยู่ข้างล่างห้างนี่มืดมืดก็มืด มืดจัดเลยนะ เสียงอะไรวะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างมืดก็มืด อันนี้ก็หลับไป นี่เราต้องรอ ให้พุ มันตื่นยันเช้าเลยนะ ตอนนี้คือ ไปไหนไม่ได้เลยนะจะขึ้นห้างก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าไอ้พุมันนอนอยู่ข้างล่างคนเดียวนะทุกคน ผมจะ ขึ้นไปนอนบนห้างก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้อง คอยดูแลมันเพื่อจะมี ตัวอะไรมา ยุ่งกับมันนะ ตอนนี้น้องยังไม่ตื่นเลยนะทุกคนนะ แต่ว่ามีเสียงอะไร อยู่รอบๆตัวผมเต็มไปหมดเลยนะ ผมจะหลับไม่ได้เลยนะทุกคน ต้องรอเช้าอย่างเดียวเลยนะ ถึงจะออกไป จากตรงนี้ได้ อะไรวะ มีเสียงอะไรตลอดเวลาเลย ตอนนี้คือเพลียมากเลยนะ ง่วงนอนนะแต่นอนไม่ได้นะ เพลียจัด ปกติผมก็มา เข้าป่ากับไอ้ภูมันบ่อยนะทุกคน แต่ วันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรทำไม ปกติมันไม่คนจิตอ่อนนะทุกคนนะมันไม่คนไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้วด้วยนะทุกคน แสดงว่าเผลอไปจับ หม้อแน่นอนเลย หรือว่าเป็น ดวงชงก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเป็นปีชงของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย เสียงเริ่มเงียบไปแล้วนะ ดีนะยังมีไฟแฟลชจากกล้องนะ ไม่งั้นนี่ ข้างล่างนี้มืดมากเลย แล้วก็ขึ้นห้างก็ไม่ได้อะเพราะไอ้นี่มันนอนอยู่ข้างล่าง ต้องดูแลมันนะ แต่ในร่างกายนะ อ่อนแรงมากเลยนะ ขอพิงสักแป๊บ ดีนะมีไฟแฟลชจากกล้องไม่งั้น แย่ ตัวนี้คือผมจะ หลับไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ผมก็ได้อาศัยไฟจากแฟลชกล้องถ่ายนี่แหละนะทุกคน ไม่งั้นมืดเลยนะฮะ ร่างกายเพลียมากเลย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันยังไม่หายเว้ย เฮ้ยมันยังไม่หายอีกเหรอ เฮ้ย อะไรวะ เชี่ย ตกใจหมดเลย ยังไม่หายอีกเหรอ เฮ้ย เผลอหลับไปได้ไงวะ เผลอหลับไปเฉยเลยเอาละเกือบแล้ว เอาไงดีวะเนี่ยคืนนี้ เหนื่อยเอาเรื่องเลยคืนนี้ ถ้าไม่ดีนะสงสัยพรุ่งนี้ต้อง ไฟแบตก็จะหมดละ เมื่อกี้เผลอหลับไปแป๊บเดียวนะทุกคนนะ ตกใจหมดเลย ไอ้ตัว เจ้าผีตัวนี้มันไม่ยอมออก จากร่างน้องผมเลยนะ แต่ว่า ผมออกจากป่านี้ตรงนี้ยังไม่ได้นะ ต้องรอให้เช้าก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นไม่ปลอดภัยแน่ เดี๋ยวตอนเช้าเมื่อไรเดี๋ยวผมจะพาน้องมัน ต้องพาน้องมันไปหาอาจารย์แล้วนะทุกคน ให้อาจารย์เขา มาไล่ให้อีกทีหนึ่งผมก็ ไม่ค่อยมีวิชาขนาดที่จะ ไล่มันออกไปได้นะทุกคน ตอนนี้คือ มันเข้าๆออกๆอยู่นะทุกคนนะ ผมคิดว่ามันจะรู้สึกตัวแล้วนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้คือมันยังไม่รู้สึกตัวเลยนะ ต้องรอยันเช้าเลยนะแต่เราจะหลับไม่ได้เลย ถ้าหลับผมต้องโดนเล่นงานแบบเมื่อกี้นี่แน่เลย เมื่อกี้เผลอหลับไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอยู่ ให้ไกลจากมันอีกหน่อยนะ ดีนะผมมีมีดอาคมมานะทุกคนนะยังพอแบบว่า ให้มันยังบรรเทาอาการได้อยู่นะ แต่ที่จะไล่มันออกนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไงนะ ต้องให้อาจารย์ช่วยแล้วเดี๋ยว รอเช้าแล้วเราจะออกจากป่าตรงนี้กัน แล้วก็จะให้อาจารย์ช่วย ไล่มันออกอีกทีนะทุกคน แต่คืนนี้คือผมต้อง ยาวๆเลยนะฮะ นั่งเฝ้ายาวๆเลยนะ